กูครับเก่งในการข้างครับ
อ้าวระวัง <laughs> ถ้าแท้มันออกมาอีกแล้ว
หลังจากขับรถมาสองชั่วโมงกว่าๆก็พากันมาปล่อยน้ำนะฮะ อ้าวเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเล่นงานแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อฮะไปยังน้ำตก ห้วยแม่ขมิ้นฮะ อ่ะเจ้าถิ่นวิ่งมาแล้ว
มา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  นี่มานี่มานี่มานี่ ตื่นตื่น ต้องตื่นต้องตื่น
<laughs> นี่ครับก็จะมีในส่วนของค่ารถยี่สิบบาทแล้วก็คนเข้าร้อยหนึ่งฮะ ก็อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านบนต่อนะ
ตอนนี้ ครบทั้งวันนะตั้งแต่เช้า ออกเดินทางนะครับ อันนี้ขนาดบ่าย บ่ายสองนะบ่ายสองครึ่งแล้วนะยัง ยังแบบ เหมือนจะตกเลยไม่ตกเลยนะฝน แต่ว่าบรรยากาศดีครับไม่ไม่ร้อนนะมา ไม่แฉะนะ ก็จะเป็นเป็นครั้งแรกนะที่ขึ้นมาใน น้ำตก
อ่ะเดินมาถึงก็เห็นสะพานครับสะพานข้ามคลอง แต่เหลือบมาเห็นน้ำนะครับผมน้ำอย่างใสครับผมเนี่ย ปลาเยอะด้วยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย น้ำใสแบบว่าเห็นปลาอยู่ด้านล่างเลยฮะเนี่ย นี่ก็เป็นทางเดินนะครับเข้าไปใน ในน้ำตกแม่ขมิ้น นะฮะ ผู้บรรยากาศใช้ได้นะครับผมแต่เสียอย่างเดียวครับเรามาเนี่ยไม่ได้ค้างแรมนะ โอ้ถ้าเราไม่ได้ค้างแรมนี่คือเนี้ยรับรองเนี่ยโอ้โห จะดีมากๆนะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกเส้นทางนะครับการศึกษาเส้นทางธรรมชาติ บรรยากาศดีมากๆครับท่านผู้ชม เป็นทริปครั้งแรกครับที่ได้ได้มา อ่ะเดี๋ยวไปดูน้ำตกกันนะด้านหลัง น้ำอย่างใสครับท่านผู้ชมนี่ นี่ครับ ใสมาก นะ นะ น้ำตกทั้งหมดจะมีอยู่เจ็ดชั้นนะฮะ ชั้นที่ห้าอยู่ที่สี่ร้อยสิบเมตรชั้นที่หกอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ เมตรตัวชั้นบนสุดที่เจ็ดชั้นที่เจ็ดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เมตร อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างบนกันนะฮะ โอ้เส้นทางทำอย่างดีเลยเนี่ย เป็นกรอบเส้นทางเดินไปเลยเพื่อให้กันไม่หลงป่าหรือเปล่านะ นี่ครับท่านผู้ชม ก็แต่ละจุดก็จะมีป้ายบอกลักษณะก็คือจะเป็นบอก เส้นทาง เดินสำรวจธรรมชาติครับ อันนี้ก็จะไป ผาเว้า ไหลจนหลงเส้นทางทางนี้ครับผม โอ้อ่านยากหน่อยฮะ ตกภาษาไทยขนาดว่าตัวเองยังตกภาษาไทยนะ ไม่รู้อะไรจะซอกเราขนาดนี้เส้นทางก็ดีดีนะท่านผู้ชม โอ้ถ้าเอามอไซค์มาได้เนี่ยโอ้โห จะดีมากนะ โอ้ นี่ครับ ถือว่าได้เลยนะฮะท่านผู้ชมต้นไผ่ก็มีแต่ต้นงามๆนะต้นใหญ่ๆ ถ้าช่วงมันออกหน่อมาเนี่ย ไม่ต้องหากินไกลครับสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าที่ที่ดูแลในเขตน้ำตกเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากน้ำตกแม่ขมิ้นไหลจนหลงไหลยังไงไหลจนหลง นี่ครับ ไหลจนหลงว่างั้น โอ้แต่เห็นว่าน้ำตกแบบเนี้ยถ้าบ้านเราน้ำจะขุ่นนะฮะแต่เนี่ยน้ำยังใสปิ้งอยู่เลยฮะเนี่ย แทบจะตักดื่มได้นะฮะ
ข้างบนจะเป็นชั้นที่หก
อ๋อ
น่าจะชั้นที่เจ็ด
เอาไปว่าเราลัดเราเราขึ้นมาแล้วขั้นตอนใช่ไหม ฮะ
เราไม่ได้รับขั้นตอนคือเรามาเวลาจอดมันจะอยู่ที่ชั้นที่สี่แล้ว
อ๋อแปลว่าเราลัดขึ้นมาชั้นสี่แล้ว
ชั้นที่สี่แล้ว
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
คุณไม่เข้าใจโลกเลย
เอ้าก็ผมมาครั้งแรกเนาะใครจะเก่งเหมือนคุณนะ
โลกเลย
อืม
เล่นเป็นเด็กอยู่นะ
นี่ครับ
เหนื่อยใจจริงๆ
มามาเมื่อสักครู่ก็ต้องขอบคุณนะครับ นี่คนนี้นะฮะที่บอกกล่าวโทรศัพท์ตก นี่ครับ ฟิล์มนอกไอ้แตกหมดนะครับผมนี่เป็นรอยเลยเกือบหายครับถ้าหายเครื่องนี้มานี่รับรอง
เบียร์สามขวด น้ำตาเล็ด
ทำงานไม่ได้ฮะส่งงานไม่ได้ บรรยากาศก็
เสียงแบบ
ในนี้ก็ส่วนมากจะเป็นป่าไผ่ส่วนมากนะฮะ
ตายไปลง กว่าจะมาถึงแม่ขมิ้นได้นะครับสี่สิบสองกิโลจากจุดสตาร์ทมาเนี่ยมีความรู้สึกว่าสี่สิบสองกิโลนี่โคตรไกลเลย
ไผ่ก็มีต้นสวย เนี่ยครับ ขณะนี้ก็เวลาก็
ขึ้นลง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 
บ่ายสองครึ่งนะฮะ
หลง เออไกลมากๆ
ทีแรกกะว่าจะลงไปเที่ยวในน้ำตก เอราวัณนะฮะ แต่บังเอิญนะครับไปเจอค่าตั๋วครับค่าตั๋ว คนเข้าคนละร้อยนะครับแล้วก็บวกมอเตอร์ไซค์ยี่สิบบาท กลัวครับกลัวครับหนีมาแม่แม่ตกแม่ขมิ้น มาน้ำตกแม่ขมิ้นเกมครับผมเสียเหมือนเดิม
สถานีมาจากเอราวัณแล้วก็จะไม่อยากจะเสีย
<laughs> มีค่าเท่ากันนะ
ยังจะเสีย
จุดจบเลยอ้าวโอเคโอเคเสียเสีย ยอมก็ได้นะฮะ สุดท้ายก็เสียร้อยยี่สิบนะฮะ นี่ก็จะเป็น โอ้เพกานี่ครับเพกานี่ เอ๊ะตัวไหนเพกาตัวไหน มันอยู่ตรงไหนเพกา
นี่ไงกูว่าแล้วทำไม
นี่ต้นเพกาเนี่ย
หรือต้นบักลิ้นฟ้า
พูดอะไรว่า
นี่ไงต้นเพกาต้นลิ้นฟ้า
อ๋อ
ภาษาอีสานต้นบักลิ้นฟ้ารู้จักบือ
อ ม อ๋อ เอ๊ะ เท่าที่เดินมาเนี่ยทำไมไม่เห็นคนมาสักคนเลยนะฮะมีแต่ทีมเราสามคนเนี่ย ไม่มีเลยสักคนหนึ่งฮะที่จะเดินตัดหน้าเรานะฮะเงียบกริบเลย
แต่ดอกดอกประมาณนี้บ้านเรา
อ่า
เรียกต้นสา
ตะแบกนา โอ้ต้นอย่างสวยครับเนี่ยตะแบกนาเนี่ย ต้นนี้เนื้อสวยมากฮะถ้าพูดถึงเนี่ยถ้าพูดอ่า ที่เคยสัมผัสมาครับ ในมันอะเนื้อสวยมาก บรรยากาศมืดครึ้มนะครับ ส่วนมากก็ ต้นไม้จะปกคลุมนะครับลงมา ทำให้แสงแดดเนี่ย จะส่องความสว่างไปถึงข้างล่างนะฮะ
เสียงน้ำ ฟังค่อนข้างแรง
นี่ครับน้ำตก ถึงแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่น้ำตกได้อยู่ แต่ว่าช่วงนี้น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เอ่
แต่ก็
อ น่าจะเป็น
ได้อยู่นะฮะ นี่ฮะ สวยสวยสวย
ไทย
ไป หลังจากเรา ชมบรรยากาศจุดนี้นะเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเรา จะไปดูด้านบนต่อนะ นี่ฮะ จุดที่น้ำไหลลงมาเนี่ยเห็นไหมครับผมมีน้ำตะคงตะไคร่น้ำที่ติดคาอยู่ข้างบนนะ ส่วนนี้ก็น้ำไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับทำให้น้ำมัน ไม่มากพอสมควรครับความสวยมันก็ไม่มีเหมือนแต่ก่อนนู้นนะฮะ แต่น้ำจะน้อยจะมากขนาดไหนก็น้ำก็ยังใสอยู่เหมือนเดิมนะเนี่ย มาจุดถึงทางลงครับผม เป็นบันได ไม้ไผ่ อ๋อก็ทำอุโมงค์อุโมงค์ลอดของน้ำเนี่ย เป็นช่องระบายน้ำจากข้างบนลงมาล่าง นี่ครับ ลงมาล่าง เป็นอุโมงค์เป็นเหมือนแบบท่อนะครับให้น้ำมัน ลอดผ่านมาได้ โอ้สวยสวยสวย นี่ครับผม ตัวนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์ครับจุดที่สูงที่สุดนะครับของ น้ำตกแม่ขมิ้นนะฮะ นี่ ถือว่าเราก็ประสบความสำเร็จครับผม แต่เสียดายครับมาเนี่ยไม่ได้เอาเสื้อมาเปลี่ยนครับจะลงน้ำเล่นดูหน่อย เสียดายมากๆครับ นี่ครับ โอ้ได้การอยู่นะฮะ ได้การอยู่ได้การอยู่ ฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน นี่ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม โอ้ย นี่ครับ เสียดายครับเสียดายมากเลย เสื้อเสื้ออะไรไม่เอามาครับผม ได้แต่มาดูบรรยากาศข้างบนกันนะฮะ แต่ว่าขนาดน้ำไหลแบบนี้นะแต่ว่าน้ำยังใสกิ้งอยู่เลยนะฮะ กินได้น้ำนะครับผมไปเชื่อนะครับผมประสิทธิ์ลองกินดูไปเชื่อผม
โอ้ยนี่มีนกด้วยเห็นไหมมีนกมีนก
เออเนี่ย นกน้อยอะไรพร
อุ้ย
เอาเหรอ นี่ครับ เป็นไงเป็นไงครับเป็นไง สวยไหม
ค่าเหนื่อยนะ
ร้อยยี่สิบบาทนะครับคุ้มไหม อ่าคุ้มไม่คุ้มทำใจจะดู
เอาให้คุ้มนะร้อยยี่สิบบาทอะ
เออ
ไม่หาง่ายๆนะร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทคุ้มไหม นะครับ เอ้านี่ไงขายจะลงแล้วครับผมจะลงแล้ว เตรียมตัวครับลงแล้วลงแล้วเย้ลงแล้ว อ้าว ถอด ถอดสิครับรออะไรถอด เออ ร้อยยี่สิบบาทต้องคุ้มสิ ร้อยยี่สิบบาทจะเอาให้คุ้มไหนๆมาแล้วต้องอาบนะครับลงให้ได้ โอ้เก่งไรขาดครับทุกผู้ชม <laughs> โอ้เก่งไรขาดข้างครับ <laughs> โอ้อาจจะขาดแท้โอ้ยไหนผมดูผลงานหน่อยดิ โอ้ยเก่งในขาดข้าง โอ้ โอ้ย โอ้ตาย โอ้ยตายตายตาย เอาถอดยี่ถอดกางเกง ถอดกางเกงเลยถอดกางเกงเลย ถอดกางเกงออก มันจะเปียกมันจะเป็นถังคังเลยวะ เฮ้ย เอาถอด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 
นี่เสือนี่
เออถอดถอดถอดเกง ถอดถอดเลยถอดเลยถอดเลย หันหันทางพุ่น
ไม่เอาไม่เอา
หันไปทางพุ่นไหม โอ้ยท่านผู้ชมครับ เสียภาพพจน์หมดเลยครับ เปกช่องเนี่ยเสียหมดเลย นะครับกางเกงขาดกางเกงขาดข้างตายครับผมอายที่ไหนเออรู้ที่ไหนอายที่นั่นฮะ ตาย โอ้ยไปดีกว่าครับ เหนื่อยเหนื่อยกางเกงขาดข้าง โอ้ย รับเสียประสิทธิ์สักอย่างครับใส่กางเกงขาดข้างเหนื่อยเกงใน
เอาให้ครบเอาให้ครบร้อยยี่สิบบาทเอาให้ครบ
เกงในตัวละสามสิบห้าบาทไม่มีกล้าซื้อ ผมเหนื่อยมากเลยฮะ เอาลงลงลง ลงเลย นี่ครับท่านผู้ชม ได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นี่บรรยากาศนี้ได้อยู่ แต่เสียอย่างครับไม่เห็นมีปลาเลย ปลาไปหมดไม่รู้ เฮ้ย เสียหมดเลยฮะ น้ำมันไม่ค่อยมีนะน้ำมันแห้งไม่รู้ เออหันไปทางนู้นหันไปทางนู้น เอาเอาจัดเลย เก่งในขัดข้างครับ กูครับเก่งในขัดข้างครับ กูครับเก่งในขัดข้าง ว้านี่ นี่ นี่ นี่เฮ้ย เก่งในขัดข้างครับกูครับ มาดินี่นี่สไลด์สไลด์ เล่นมั้ล่ะ โอ้ได้การอยู่นะครับได้การอยู่
เอาละ สนุกเขาแล้วครับอ้าว มาแล้วมาแล้ว ไม่มี พุ่งเหลาเลยพุ่งเหลาเลยโอ้โหได้ละหมีควายลงน้ำนะฮะ อันนี้ปลาพยูน <laughs> อ้าว หมีควายลงน้ำแล้ว เอา เอา ตูมเออ โอ้ยตายแล้ว อะไรจะเพลินขนาดนั้น ฮะ มันจะเพลินเกินไปแล้ว ดูอะไรหินเหรอ เออเอา เอาระวัง <laughs> โอ้จังไรแมนจริงๆเลย พวกนี้นี่ ดูดูดู <laughs> ท่าแท้มันออกมาอีกแล้ว ดูดู โอ้ อายเจ้าป่าเจ้าเขาหน่อย มี อายเจ้าป่าเจ้าเขาเขาหน่อย อ่า คนหนึ่งก็กางเกงในขาดตูดโอ้ยตายละสภาพศพดูไม่ได้เลย ไปอ่ะดูดู ชีวิตเหมือนโดน ชีวิตเหมือนโดนทำร้ายมาหลาย ชีวิตเหมือนโดนทำลายโอ้ตาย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  <laughs> สภาพดากสภาพดาก เอาเอาเอาให้หนำ เอาให้หนำใจเลยเจ้าพ่อคุณเอ้ย เออเออเออ
โอ้อยากเห็นนะปัญหานี่
ไม่มีไม่มี
อยากเห็น
เอาค่อยๆลงดิ
โอ้เจ็บขาเลย
ค่อยๆลงดิ โอ้โห นี่แหละครับท่านผู้ชม ธาตุแท้ของมนุษย์ <laughs> ธาตุแท้ของมนุษย์มันก็มาเผยเอาตอนที่มันอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยฮะ เอออ่ะอ่ะ ตามนั้นละมึง
หลังหลังจากเราถ่ายขบวนเสร็จเนาะ
ครับหลังจากที่ อ่า
เราก็มานั่งให้ปลา
เราก็ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นเจ็ดนะฮะน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับตอนนี้ก็เป็น Amazing มากๆเลยก็คือเราได้สัมผัสธรรมชาติสังเกตจากหมูปลานะครับปกติเราเห็นแต่สปาสปาที่เอาปลาเนี่ยมากินหนังเซลล์เซลล์ผิวของเราที่มัน เสีย นี่ของจริงนะครับจากธรรมชาติเลยนะครับอันนี้คืออยู่เราอยู่เหนือชั้นสุดแล้วก็คือสูงสุดมีเก็บทั้งหมดเจ็ดชั้น มีทั้งหมดเจ็ดชั้น ตอนนี้ก็จะเห็นเราสังเกตว่าจะเห็นปลาเล็กๆนะฮะอันนี้มากิน
มัด อ่า มาแค่กิน
เซลล์เผียวนะ
อ่าหนังกำพร้า
มาแทะหนังกำพร้าเรานะที่หลุดออกมานะก็คือเป็น Amazing มากๆเลย นี่นะฮะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคนไหนนะฮะอยากมาสัมผัสกับชีวิตธรรมชาติแบบนี้ก็แนะนำเลย มาที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะอยู่ที่ชั้นเจ็ดนะฮะ
ฐานเจ็ดสูงสุดนะครับผมบรรยากาศสุดยอดเลย
ก็ ชั้นเจ็ดเลยตอนนี้อยู่เราอยู่ที่จุดสูงสุดแล้วนะของ บน น้ำตกนะฮะก็เรียงรายด้วยธรรมชาติแล้วก็ตอนนี้ก็คือหมูปลาเล็กๆนะกัดสีผิวเราให้เลยนะเราไม่ต้องทำอะไรแล้วตอนนี้ ดีมากๆเลย
ถือว่าโบท็อกในตัวฮะ นี่ปลาเล็กๆก็เหมือนปลาซิวฮะมามากินหนังกำพร้ามาแค่กินปลาอ่าหนังกำพร้าเรา
เดี๋ยวนะฮะท่านผู้ชมนะผม
รู้สึกกระจี้กระจี้นะกระจี้กระจี้อยู่นะฮะ
จะจับให้ดูนะท่านผู้ชมนะ
กระจี้
จะจับให้ดูนะ
เนี่ยมันแกะกันข้างๆอ่ะ จับไม่ทันหรอก
นะชีวิตของเรา
เป็นอะไรที่ฟินมากนะครับท่านผู้ชม แม้กระทั่งเกงในขาด ชีวิตก็ยังมีสีสันนะฮะ ก็ยังไม่ทิ้งฮะยังมีรอยอยู่นะฮะมีรอยรอยขาดอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราว่าใช้ให้คุ้มค่าใช้จนนาทีสุดท้ายนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจออีกตัวหนึ่งยิ่งหนักกว่านี้อีกเดี๋ยวบอกให้ขาดดักเลย
<laughs> โอ้ยสุดยอดเลยนะฮะ
อันนี้ยังออเดิร์ฟนะบอกให้
คือว่าใช้ของคุ้มค่าจริงฮะ
มันต้องคุ้มค่านะครับพี่น้องใช้ใช้อย่างประหยัดนะครับพี่เขาเรียกว่า
สุดยอดเลย ว่าผมนี่ประหยัดแล้วนะนี่คักกว่า
เอาให้มันขาดค่าหำเขาเรียก
โอ้ย
เดี๋ยวเจออีกตัวหนึ่งนะบอกให้ข้างหลังเนี่ยตรงไอ้รูทวารนี่ดูไม่ได้เลยนะครับ
ไงโดยวงมันโดย
ขาดเลยนะครับ
โดนทะลวงตูดมาได้ไง
ขาดเลยเลย
โดนทะลวงตูดมาเลยขาดตูด
หนักเลยอ่ะ นี่นะครับอันนี้เป็นหินธรรมชาตินะครับ เราได้เป็นหินธรรมชาติสังเกตนะฮะคุณผู้คุณผู้ชม นี่นะฮะ สมัยคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ใช้ไอ้ตัวหินตัวนี้แหละเออเนี่ยมาขูดตัวนี้
ขี้ไข่จะออก เห็นนี่แหละ ถูกขี้ไข่
ใช่ขูดที่ไข่เนี่ยออกเป็น
โอ้ยออกเป็นก้อนเลยนะออกเป็นก้อนนะอืม
นี่เลยนะ อ่าก้อนเลยนะ เนี่ยเขาใช้หินเนี่ยมาขูดนะเห็นไหม
อืมอืม
เนี่ยออกเลยที่ไข่เต็มเลย
ออกเป็นก้อนเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะถ้าพูดถึงออกเป็นแผ่น
อ่า ใช้อันนี้ขูดถู เพราะอ่าตัวนี้มันจะมีสรรพคุณก็คือมันจะมีเนื้อเยื่อของหินนะที่มันเป็นเขาเอาไปผลมีดพวกนี้แหละ
อืมอืม
ผลมีด เป็นรับมีดได้พวกนี้คมมาก
อันนี้เขาเรียกว่าท่าหลับลึก <laughs> นะ หลังจากเรามาเที่ยวกันตั้งแต่ออกตั้งแต่ตีห้านะครับตีห้าครึ่งนะครับ วันนี้ก็ได้ถึงแก่เวลาครับได้ จะถึงเวลาเดินทางกลับนะครับกลับไป ภูมิลำเนาครับเริ่มงานครั้งใหม่ ในวันเช้า ต่อไปนะฮะผม วันนี้ก็ เอ่อเป็นทริป ที่สุดท้ายครับเป็นน้ำตกแม่ขมิ้นครับเวลาก็ประมาณบ่ายสามจะบ่ายสี่แล้วไม่กี่นาทีครับ
สวัสดีครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับพอดีเรา
อ่า
ต้องล้มตัว
หลังจากที่เราได้อาบน้ำเรียบร้อยแล้วน้ำตกรู้สึกว่าเราเย็นสดชื่น เย็นเข้าไปถึงตับเลยนะครับ
อ่า
คุณรู้สึกได้ด้วยเหรอ
เย็นเข้าไปถึงใน แล้วก็ขึ้นไปปุ๊บมันจะปีสปาสปาอ่าปลาตัวเล็กๆเออ
สปาปลาปลาเข่ง
ตัวเล็กอ่ะมากัดเคี้ยวผิวของเราที่มันสูญเสียไปอ่ะ
อืม
แล้วก็เป็นถือว่าเป็น Amazing แล้วมันมาเยอะด้วยนะ
อ่า อ่ามาเป็นฝูงครับผม
ไม่ใช่มาตัวเดียวนะมาเป็นฝูงเลย
อ่า
ปลาตายไหม
มาเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งจะมีประมาณสามสิบตัว
อ่า มา
มาล้อมรอบอยู่ในตรงฝ่าเท้าเรานะครับ
อืม
เดี๋ยวจะพาเพลิน
หลังหลังจากเราโชว์ไปครั้งครั้งใหญ่ครับโชว์กางเกงในขาดข้างก็ในกระถึงเวลาครับผม
ต้องบอกเมียซื้อให้ด่วนแล้วนะเนี่ย
อ่า อ่า
น่าเกลียดจริงเลย
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปครับสำหรับทริปนี้ขอปิดก่อนครับบ๊ายบาย
ขายตั้งเป็นล้านล้านแสนเป็นไม่ขาดโอ้ยตายละ
ขออภัยไม่ไม่มีเวลาจะซื้อนะครับขอขออภัย
อยู่กับห้างแท้ๆไม่มีเวลาซื้อกางเกงใน
ตาย
ตาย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 
ขั้นที่สี่ตอนที่สี่นะครับที่เราเดินพลาดไปไปขึ้นบนขอนนะฮะ ตรงนี้น่าจะลงไม่ได้นะเขาไม่เล่นนะตรงนี้ นะอยู่ข้างหน้าก็จะเป็นที่กลาง เต็นท์ค้างแรมน้ำในคืนนี้ สำหรับใครที่มา อ่ะมีเวลารีแลกซ์นะครับใช้มีเวลารีแลกซ์หนึ่งถึงสองวันนะฮะ ก็จะเป็นที่จุดค้างแรมนะชมบรรยากาศช่วงคืนกันนะ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุด จุดสำคัญสำคัญนะครับเนี่ย เป็นน้ำตก น้ำผายังลึกเลยนะสวยมาก อืม ได้การอยู่นะครับ จะเป็นจุดบริการเช่าชูชีพนะรวมชูชีพเล่นน้ำล่าง ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาด้านล่าง เป็นจุดเล่นน้ำครับล่างสุด ไปดูดีไหม อืม ไม่ไปดีกว่าครับ น่าจะลึกอยู่ข้างล่างนะฮะ อ่ะ โอเค ถึงแก่เวลาครับผม ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าๆแล้ว ถ้าอยู่นานกว่านี้ มีเหตุ กลับบ้านมีสี่ทุ่มแน่นอนนะฮะ ไป ตอนนี้ก็ ขอจบทริปเพียงเท่านี้ก่อนฮะ เดี๋ยว กลับว่าไม่ทันนะครับผมเดี๋ยวจะข้ามเมา อ่ะ bye bye เจอกัน อี พี หน้าฮะ